ถวายบังคมพระยาค่ะพระองค์เจ้าเสือไทย
เจริญ
อ่ะ
โอ้โหขำ
เฮ้ย
จำเฮาได้บอ ไม่ใช่อื่นไกล เพื่อนกัน ถ้ามีอะไรเราช่วยเหลือได้เราจะเราจะช่วยเหลือนะเพราะเราไม่ใช่อื่นไกล เราเป็นไผ่พงศธร
อะไรอ่ะ
คนบ้านเดียวกัน
เอาขำอีกแล้วเป็นอะไรท่าน
โอ้ ยกูตายแล้วมาเดี๋ยวกูตุยแล้ว
เป็นอะไรท่านเป็นอะไรขำจัง
โอ้ย ขำตุยเลยกี้
ทำไม
เอ้ายังไงอะแกอะ
อืม ทำไม
ออกมาอยู่ในเมืองกี่ปีแล้ว
อุ้ยสามสิบสี่สิบปีแล้ว
โอ้โหเป็นแค่ออกพญา
เออ
ข้ามาแป๊บเดียวนาบเจ้าเขาแล้ว
เฮ้ย เทียบเทียบ
เออเทียบอยู่
ไปหน้าเป็นไง
ใช้ศัพท์ให้มาถูกเลย
ถ้า ไม่ต้องพูดอะไรมากคอยพยาค่ะอย่างเดียว
ได้เลยพะยะค่ะ
จำเลยใช่ไหมเราอ่ะ
พะยะค่ะ
อ๋อคุณหน้าคุณตาจำเลยมีชื่อว่าในแผน
พะยะค่ะ
วันเกิดเหตุนั้นเป็นวันลอยกระทง
พะยะค่ะ
วันเพ็ญกลางเดือนสอง
พะยะค่ะ
ตรงกับขึ้นสิบห้าค่ำใช่ไหมวันนั้นน่ะต้นมีต้นไม่มีหน้าที่อะไรเป็นแค่คนไปเที่ยวงานกฐินเท่านั้น
พะยะค่ะ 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 พะยะค่ะ
วันนั้นไล่ลาพ่อพญาเดชาไปเที่ยวงาน
พะยะค่ะ พะยะค่ะ พะยะค่ะ
ในระหว่างทางผู้หญิงก็ร้องว้ายช่วยด้วยช่วย
พะยะค่ะ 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 พะยะค่ะ
ละ
พะยะค่ะพะยะค่ะ
จะว้าย
พะยะค่ะ พะยะค่ะ
เออ
มันยังไงลูก
พะยะค่ะ
ไม่เป็นจังหวะจะโคนเลยอะ
บอกไปสิบอกไป
เป็นจังหวะยังไง
ทำได้ไหมเนี่ย ให้มันเป็นจังหวะหน่อย
เออ
พยาพยาค่ะพยาพยาค่ะพยาพยาค่ะพยาพยาพยาค่ะค่ะ
มันก็เป็นจังหวะเกินไปแล้ว
เข้าใจเปล่า
ยากตรงพยะค่ะค่ะเนี่ย
เหมือนพูดค่ะสองครั้งอะ ถามไปตอบมากันแล้วกัน
พะยะค่ะ
เสมียนข้างบัลลังก์เมื่อกี้ลบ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 
เออเดี๋ยวเดี๋ยวฝ่าบาท
อะไร
ทำไมจำเลยลบได้โจทย์ลบไม่ได้อะ
อ้าวก็กูเป็นเจ้า
พวกกันนี่หว่า
อ้าวถาม แล้วฮะ
แล้ว
เชิญเชิญรับรางวัลก่อนพระเจ้าค่ะ
เสด็จก่อนพะยะค่ะ
ครับ
ฝั่งซ้ายพระเจ้าค่ะ
เสด็จองค์
ไม่ต้องร้องพระเจ้าค่ะอุ้ยถ้าร้องตีสามซะมั้งเนี่ย
โอ้ย
ขอบคุณครับ
จริงๆเราต้องเลิกเที่ยงคืนนะ
ครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรหลวงพ่อบอกเล่นไป ครับ โอ้โห
ขอบคุณครับ
เป็นไง
นี่
เป็นไง
อุ้ยฝ่าบาทหน้าอ่อนจังเกิดปีอะไรอ่ะ
อ๋อไอ้นี่ฟุตตี้เยลลี่อ่ะ
ฉีกแล้ว
อุ้ยมึงทูวีโป้
ไอ้เจ้าผายแล้วทางนี้มันขึ้นมาหากูอ่ะ
กูสะสม มึงนี่เล่นยากว่ะ แม่ง
ตลกคณะนี้น่าเบื่อ
มันเอาถุงแรกขึ้นก่อน
เออพอกูไม่เห็น ก็ปีโป้อยู่ข้างล่าง
เออ
จำเลยไม่ชื่อว่าอะไร
ปีโป้พะยะค่ะ
เอ๊ะ ของเขา
ไม่
เห็นไหมเอาไปแล้ว
ลบลบลบนี่ต้องลบหน่อยแล้วเนี่ย
อ่ะ
กระดาษจะทะลุแล้วเนี่ย
ลบอีกแล้ว เฮ้ยมึงลบบ่อยจังวะ
อะไรพระเจ้าค่ะ
มึงลบบ่อยจัง
ใช่ยามเกิดศึกสงครามเราต้องออกรบอยู่แล้วล่ะ
กูหมายถึงลบกระดาษ
ลบกระดาษแล้วจะเอากระดาษที่ไหนเขียนน่ะ จำเลยไม่ชื่อว่าอะไร
แล้วเถียงที่ทุกค
จำเลยชื่อว่าอะไร
ก็ฉันชื่อแผนพะยะค่ะ
ชื่อแผนวันเกิดเหตุเป็นวันอะไร
เป็นวันเพ็ญกลางเดือนสิบสอง
วันเพ็ญกลางเดือนสองตรงกับแรมสิบห้าค่ำ
ขึ้นสิบห้าค่ำพะยะค่ะ
วันนั้นต้องมีหน้าที่อะไร
ไปเที่ยวเล่นงานลอยกระทง
กินเหล้าหรือเปล่า
ไม่กินพะยะค่ะ
พกอาวุธไปไหม
ไปตัวเปล่า
ไประหว่างกลางทาง
ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือ
ห่างกันเจ็ดกิโล
เจ็ดวาพะยะค่ะ
วิ่งไปดูเห็น
เห็นแสนราวีกำลังทำร้ายนางข้าหลวงอังกาบ
ทำร้ายยังไง
ใช้มีดแทงนางข้าหลวงอังกาบพะยะค่ะ
ใช้มีดอิโต้
ใช้มีดพกพะยะค่ะ
แทงกี่ที
ทีเดียวพะยะค่ะ
เข้าสองรู
เข้ารูเดียวพะยะค่ะ
แทงทีเดียวเข้ารูเดียว โอ้โห สู้ไอ้เบลไม่ได้ ไอ้เบลแทงทีเดียวเข้าสองรู โอ้โหแอคเลยอย่างนี้ก็แอคแล้วแบบว่าอ๋อนังมามาไม่อาละบาไม่
อ๋อ
ลิ้นหมด
คนบ้าลิ้นสองแฉกเลย
หมดคำให้การแล้วยัง
หมดแล้วพะยะค่ะ
ออกจากซองไปได้
มาลงมาลงนี่
อืม เออเออเดี๋ยวมีมีพยานป่ะ
มีพะยะค่ะ
เออพยานไปดิ
อ้าว
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
มึงอะ
พยาน มาช่วย
มึงอะมึงอะพยานมึงอะพยาน
เนี่ย
มึงนั่นแหละเอ้ากูถามว่ามึงเนี่ยปะ
นี่มึงมึงกับใครวะ
อุ้ย ไอ้อุ้ย
พ่อพ่อนั่นน่ะพ่อ
อุ้ยสันสัน
มึงกับใคร
พ่อออกพยาพะยะค่ะ
ของขึ้น
พระองค์
ฮะ
พ่อออกพยาเดชา
ไม่ใช่พ่อกู
ขอได้ชะ
ตายง่ายนะมึงอะ
ขอได้ชะพี่โอ้ยสั่นทั้งตัวเลยตาทุกเลย
ไอออกพยา
จะเรียกได้เหรอพะยะค่ะ
เรียกป่ะ
กี่เม็ดเนี่ย
สิบอะไรอะ
เห็นแต่ตาลุกวาวขนาดนี้
วิตามินซี
งั้นเรียกเลยนะพะยะค่ะ
เรียกมา
ไอ้ผง ไอ้ผง ไอ้ผง
เออ
เรียกไปลูกเรียกไป
อยู่ไหนเนี่ยไอ้ผง เจ้าเรียกมาเข้าเฝ้าแล้วรู้หรือเปล่า
รู้แล้วเดี๋ยวกูไป
ดูสิมันจะทำยังไง
อย่าให้พระองค์รอนานรู้หรือเปล่ารีบมาเข้าเฝ้าด้วยนะ
เออน่ะมึงไปเถอะเดี๋ยวกูไป
ใจไหมเนี่ยไอ้หง
รู้แล้วเดี๋ยวกูไป
นี่มานะ
ไม่มาหรอกเดี๋ยวกูไป
เออ
เป็น
เอาผมฉันเรียกมาแล้วพี่ค่ะ
เออ
ไอ้ผง
เออ ตรงเว้ย โอ้ยค่ะ มาเป็นพยานให้เพื่อนหน่อยอ่ะ จะได้ช่วยๆกันพระเจ้าค่ะเดี๋ยวก่อนท่านหน่อย ลิ้นเป็นไรอ่ะไอ้ผง
เป็นร้อนในเปล่า
ลิ้นเป็นไร
ถามไป
ผมเอ้ย ไอ้ปเอ้ย มาเร็วๆเดี๋ยวติดเที่ยงกูไม่รู้นะ เร็วก้าว
อ่ะอ่ะ
เอ้ย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
โอ้ เวรแล้ว
เจริญสุข ทำไมวันนี้ลงไปนู่นเลยล่ะ
ก็มึงลงไปเองอ่ะ
ก็ลงไปสิพระเจ้าค่ะ
ไอ้ผงมันไม่ได้เล่นนะมันอาจจะลืม
เออเพลินเท้าไปหน่อยปกติก็อยู่แค่นี้ เออ
บอกให้มันขึ้นไปสิ
ขึ้นมา สักสองสามขั้นได้ไหมเล่า
นั่นแหละ
ได้พระเจ้าค่ะ เออตรงนั้นแหละ
ฮะ
เอาละมาทำไมอ่ะ
ไปเลยบันไดไปแล้ว
มาเป็นพยานให้กับนายผงพระเจ้าไอ้นายแผนพระเจ้าค่ะ
อ้าวเฮ้ย
เริ่มเลือนแล้วมึง
พยานมึงไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยจะผงแล้วจะแผนเอาไงแน่มึงอ่ะ
เออใครใครว่าใครใครลูกใคร
ให้นายแผนพระเจ้าค่ะ
เออไอ้แผนไอ้แผน
มีเพิ่มรอบด้วย
เออเพิ่มมาก็เหนื่อยอะสิอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ถ้าเพิ่มมาเหนื่อยแน่เลย มึงรู้ตัวเปล่า
เฮ้ยมึงตั้งสติหน่อยสิเว้ยผม
ตั้งสติหน่อย
เออ
เออเอาหน้ากูรู้แล้ว กูตื่นเต้นในตอนหน้า
เฮ้ยเจ้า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 
สอนหน้าพระที่นั่งอย่างนี้ตั้งสติให้มันอยู่หน่อยนะนายผงเอาละเพราะเป็นพยานให้กับนายแผนใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นรู้เห็นเหตุการณ์ยังไงเล่ามาโดยตลอดโดยที่เราไม่ต้องซัก
เออขยันเว้ย
ก็บอกฉันจะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดโดยที่พระองค์ไม่ต้องซักเลยพระเจ้าค่ะวันเกิดเหตุวันลอยกระทงของฉันได้ลาพ่อพยานเดชาไปเที่ยวงานกันในแผนเป็นระหว่างกลางทางได้ยินเสียงผู้หญิงร้องพอวิ่งไปดูเห็นแสนลาวีกำลังทำร้ายนางข้าหลวงกาบโดยการใช้มีดแทงนางข้าหลวงกาบของฉันบอกว่าให้แผนน่ะชักมีดออกพอแผนชักมีดออกตำรวจก็จับตัวเข้ามาในเมืองเลยพระเจ้าค่ะ
อ่ะเฮ้ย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 
อ้าว
อือแล้วมึงอือแล้ว
เหนื่อยเปล่า
ตายกูว่าตายแล้ว
ถามใคร
หมดคำให้การหรือยัง ขยันถามซะด้วย หมดแล้วพระเจ้าค่ะ หมดถ้าได้ก็ดีมึงจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก ถ้าเกิดหมด หมดคำให้การแล้วออกจากซองไปได้ ไปสิ ไป แหมมายืนหน้ารออยู่ได้
แน่ เออ
กระหม่อมชั้นทูลลา โถแค่นี้ก็ต้องให้กูเหนื่อยด้วยเออ
เออ ไหว เฮ้ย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 แสงระวีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านท่านท่านเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแสงระวี แสงระวี เฮ้ย
อุ้ยโอ้โห
โอ้โห
น่าจะตื่นเช้าแหละ
ทำไมอ่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ขอบใจนะแสนลาวี
ทำไมเสียงอ่อนอ้อนจัง
เสียงดุๆหน่อยสิ
ขอบใจแสนลาวีเอ้ย
พระเจ้าค่ะ
ถ้าห้า ถ้าข้า
แบงค์
นะ
ไม่ได้เจ้าในคานี้เห็นทีพระบาทข้าต้องเลือดไหลออกเป็นแน่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวฝ่าบาทผิดแล้ว
อะไรอ่ะ
นั่นไม่ใช่พระบาทพระบาทอยู่นี่
ฮะ
พระบาทอยู่นี่
พระบาทอยู่นี่
พระเจ้าค่ะ
งั้นนี่ก็สระบุรีสิ
ไม่ใช่
ขอบใจมาก
พระเจ้าค่ะ
เอาละ บทคำให้การของโจทก์ของจำเลยของพยานแล้วเราจะขอพิจารณาคดีณบัดนี้เสมียนข้างบัลลังก์ส่งคำให้การของโจทก์มา ขอบใจมาก เราจะเริ่มพิจารณาคดีณบัดนี้โจทก์มีชื่อว่าแสนลาวีวันเกิดเหตุเป็นวันลอยกระทง เป็นวันลอยกระทงวันเพ็ญกลางเดือนที่สอง ตรงกับแรมสิบห้าค่ำวันนั้นต้องมีหน้าที่รักษาความปลอดภัยภายในงานกินเหล้าสองขวดเบียร์สองขวดแม่โขงสองขวดเมาเข้าไปพกมีดสองเล่มปืนสองกระบอกระเบิดสองลูกไประหว่างกลางทางได้ยินเสียงผู้หญิงร้องห่างกันเจ็ดกิโลวิ่งไปดูเห็นนายแผนกำลังทำร้ายนางขลวงกาบโดยการใช้มีดอิโต้แทงนางขลวงกาบแทงทีเดียวเข้าสองรู ศาลจะขอพิจารณาคดีการให้การของโจทก์ก่อนดังนี้โจทก์ให้การทิ่มตำจำเลยเกินไปศาลจึงขอยกมาตราที่สองรองไปที่สามตามไปที่สี่ตีไปที่ห้าปาไปที่หกยกเข้ามาตราที่เจ็ด
เฮ้ย
สั่งให้ทหารจับตัวแสนลาวีไปประหารชีวิตพระบาท
ช่วยกระหม่อมด้วย
จำเลยในแผนปล่อยกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
พยานในผงปล่อยกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย
ไทยลูก
ไม่มีใครคัดง้างคัดแงะใครมีตังค์สิบบาทยี่สิบบาทก็ให้มันไป
เพราะอะไร
มันเหนื่อย เอาละหมดหน้าที่ของเราพระเจ้าเสือไทยแล้วเราขอไปณบัดนี้สั่งเสร็จ
อือหือ
เสด็จสู
สั่งไปเลยพี่ค่ะ
่
ขี่อะไรวะเนี่ย
เข้าห้องใน
โอ้ย
นี่
ทอดพระเนตร เน็ตฟิกเรื่องใหม่
โอ้ยดู Netflix ด้วย
เรื่องอะไร
เรื่องที่ชี้แนะ
ในช่วง
มึงนึกอะไรได้มึงเล่นไป
เขามีแต่ช่วงนี้ชี้แนะ
เออมันเล่นไปเรื่อยเปื่อยอ่ะ คนไทยพูดไปเรื่อยอะฮะ
หมอหมดยังพระเจ้าค่ะ
เอาละพระองค์ท่านกำลังท่านขอคืนพระเจ้าค่ะ ขอคืนพระแสงอาชญาสิทธิ์ให้กับพระองค์ท่าน
เออ อย่าลืมขนม
ฮะ
ขนมน่ะ
อ๋อที่ว่าเกิดปีอะไรนะ
เอาใจมึงยากว่ะ
แม้ถ้าเกิดหันทางนี้มากูก็เล่นปีโป้แล้ว
เออ
แล้วมันพอดีวันนี้พุตตี้ไง เอา เอาเอาเปล่า
อะไร
รายรายรายเดือนนะ
เอ้ยคืออะไรรายเดือน
รายเดือนอะไรของมึงอีกเนี่ย
นี่ไง แชร์
อะไรคือแชร์
ผมตั้งแชร์ไว้นี่ไง
อ๋อเก้าอี้ภาษาอังกฤษเขาเรียกแชร์เหรอเออ
เออ แล้ว กูเป็นเท้าแชร์ด้วย
เป็นเท้า
เท้าแชร์ แต่ว่าอ้าว เลิกเลิกเลิก
อ้าวทำไม
แชร์ล้ม
ยังไม่ส่งเลยล้มแล้ว
อืม แหมถ้าเกิดกูเล่นแชร์กิ้งทำไงวะเนี่ย
ให้มันไปนู่น
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นยังไงบ้าง
เป็นไรอ่ะ
<laughs> แชร์ตาย
พูดไปเรื่อย
อ้าว เอา
เอา
เอาไป
ทำอะไร
ส่งแชร์
อ่า
ส่งแล้วใช่ไหม
เออ
เออดีเลย
เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ
อะไรมึง
เปียร์แชร์
จะ เอา ไอ้แพ้แล้วจะเอาไปไหน
เก็บแชร์
ก็
ทั้งเปียทั้งเก็บเลย
มันไปเอาไปตอนไหนน่ะ
เป็นไงพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน การแบบเนี้ย
นี่ นายผงสิ่งที่เจ้าทำเนี่ย มันก็ทำให้ข้าได้คิดออกหลายอย่าง แต่ว่ามันน่าเสียดายไปนิด
ทำไม
พยานเนี่ยมันมีแค่ปากเดียว
เอ้าคนเดียวก็ปากเดียวจะเอาสองปากสองปากมาจากไหนล่ะ
นะ มึงจะเถียงกูทำไมนักหนาเนี่ย
พระเจ้าค่ะ
ไอ้ผง มึงนี่ปากดีนัก
อะไรนะ
ปากดีนี่เขาเจ้านะ
นี่มึงมึงกับใครเนี่ย
อยู่นี่
อ๋อ
อยู่นี่
เออพ่อวันนี้หนูนอนห้องใต้หลังคานะ
นั่นที่นอนหมา
ออกพยา
พระเจ้าค่ะ
การให้การของนายผงก็ฟังดูได้ แต่มันยังไม่หนักแน่นพอ
เออ
เอางี้แล้วกันเราจะให้เวลาเจ้าเจ็ดวัน ไปหาหลักฐานหรือพยานมาเพิ่ม หากภายในเจ็ดวัน เจ้ายังหามาไม่ได้ เมื่อครบกำหนด ข้าจะสั่งให้ทหาร ประหารชีวิตไอ้แผน
รับด้วยเกล้าขอพระทัยมากพระเจ้าค่ะ มีเวลาลูก
เฮ้ย กูบอกได้